น้องมันยัง
นี่ครับ
คนนั้นมันยังต้มเอง
พี่น้อง หอย
โอ้พี่ดีครับพี่น้องครับเป็นเด้อ
เอาแนวมาแก่ข้าวนะครับ
ที่ให้ก็กินแซ่บครับผม เดี๋ยวเพิ่นให้ ตาผมแก่ข้าวเพิ่นครับ
จัด แก่ข้าวกันครับ
ครับ พี่ดีครับ ภาษา น้องง้อหลับง้อบันเถอะ
แก่ข้าว
นี่แหละของแท้ ของในน้ำ เยอะ บ่เจ้าเคยงมหาหอย
ดู
เมื่อน่ะ
คำแย่ๆเลยครับบัดนี้
จวดจัด บึบ นี่ละ คำบอกครับ
ครับพี่
ว้ายงมหาหอย บ่เจ้าเคยหาป่ะ
สมกับคำว่าหอยอยู่ครับ
เรือหอยก็แซ่บหอยน้อยหอยใหญ่ก็แซ่บ
ครับ จะต้องมันแกะแน่จังน้อยนะครับมันโตน้อย
ครับ ต้องดี
โตบ่ใหญ่
ต้องดีกออกบอกเพิ่นนะ
โตบ่ใหญ่
ต้องดีกออกครับกันเพิ่นนั่นก็เอา อยู่เคี้ยวๆออกเพราะมันแงะ
แมงงองแงงครับแมงงองแงง
ครับพ่อ
แมงงองแงงเบ้าแงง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 นั่นแหละ
ครับผม
แม่แมงรบกวนครับ
แมงนี้ครับเป็นหยังดอก
เป็นแมงอันครูแก่ข้าว
นี่ผู้เดียวเหรอครับ
ผู้ชำนาญเรื่องหอยเขาว่าจั่งซั่น
ครับ นี่ปู
ละ
เบิกษาได้ครับ เรื่องหอย
จังใดก็
หอยแข้งหอยไงหอย
เห็นบ่ครับ
อ๋อ
ดูเต็มซ่อนเต็มซ่อนเนี่ยครับ
เอา บึบคำใหญ่ๆครับ
จัดเต็มเต็ม
หูบเต็มคำนะ
ผักกับบ่มีครับมื้อนี้ บ่ได้ซื้อหยังไว้
หอยบ่มีดูดครับมื้อนี้มีแต่มีลึด
แล่นดินกลับมากับ
ไม่
ไป เบิ่งเขาแล่นดินกลับมากับ
ลึดอย่างเดียวครับผม
วาบเลยครับ
จ้ว เป็นแบบแซ่บครับ
น้ำจิ้มจักหน่อยครับ
ตอนนี้ผักจากนี้เนาะ
ครับ
ขาดผักซี่ครับผม แบบนี้ หอยหล้นพดมัน ว่าไปกัน
อ้อมครับ
เนาะเขายังออกเลย
เนื้องัว ชิ้นงัว ดูกงัวอีหยังจั่งซี้
ผู้ให้มากินหอยเสียละครับ นี่ล่ะ คนรูปรอก็บ่ค่อยมักหอยเด้ เขามัก
กูเลยจิตัดถิ่มหรอกเอ้ย
เขาสิตัด
ผมน่ะ
ปะปีความรู้ปีทีก็
เยอะโบกครับพี่น้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อครับ
เอาไอ้ว่าเผ็ดแต่มันเผ็ดจริงๆนะ
ผมเนี่ยมัก
แซ่บ
เผ็ดจะแซ่บ
แซ่บหลาย
บ่เผ็ดบ่แซ่บ
มาเลย
ออมออม
ครับไหน
เผ็ด มาก
ออมงัว
ออมดู
บ่เนื้อมันนี่แหละผสมกระดูกอ่อน วันดีอยู่มั้ง ก็เปื่อยอยู่
สิถึกเลขครับงวดนี้
มันเนื้อมันดอกครับมันเป็น หมูติดกระดูกครับ
แม่โอ้ยหลาย
ไอ้ไส้เป็น
ครับพี่เดียวพ่อแต่แม่ขอบคุณแม่โอ้
เลาะมาฝาก
ตั้งตาก่อนอยู่นะครับ
จากบุรีรัมย์หมดแล้วครับ
ไม่กล้าตัด
แซ่บ กินหยังก็แซ่บ
เดี๋ยว กำลัง
ว่าจะได้ ล้างข้าวครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอตัวกินข้าวกันเลยครับ ของดับข้าวหมดแล้วพี่น้อง กินข้าว
ครับครับ กินมาวันนั้นนะครับผมแก่นี่ให้ผมแก่เบิดบ่กัน
ก็
ผมว่าจะแก่เบิดแบบนี้ แก่ไว้พัดมาละเจ้าก็บอกว่าจั่งซั่นเนาะ เสาแก่ก็ได้โอ้ยเรา
เผ็ดครับกินข้าว ครับไอ้อ่อมเนื้อ เผ็ด หอยก็ เบิดแล้วครับมื้ออื่นจังไปงมมาผัดใหม่ จังได้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิ ลงคลิปให้ใหม่หลาย 2-3 มื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปก็ยาก แล่นงาน2หม่อง3หม่องครับ แล่นดินนี่ล่ะ จังได้ก็ มื้ออื่นเดี๋ยวก็สิคันมีเวลาก็สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อครับ พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ